แม่เจ้าพระยาจ๋า ทุกแห่งในอ้อมอกของแม่เจ้าพระยามีแต่ความรักความสงบสุข ซอกน้อยเป็นผู้หญิงคนเดียวที่มาจากแดนไกล มาสู่อ้อมอกลูกชายของแม่เจ้าพระยา แต่ซอกน้อยต้องผิดหวัง เป็นกรรมของซอกน้อยเองที่มีรักดันด้นมาหารักแต่แล้วก็ไม่สมรัก เมื่อซอกน้อยไม่อบอุ่นจากอกของคนรัก แม่เจ้าพระยาจ๋า ซอกน้อยขอฝากชีวิตไว้ในอ้อมอกของแม่เจ้าพระยา เพื่อเป็นอนุสรณ์ในความรักของซอกไนที่มีต่อเขาด้วยนะจ๊ะ แม่เจ้าพระยาจ๋า
อย่านะอย่าเธอเธอจะโดดน้ำฆ่าตัวตายไม่ได้นะอย่าทำอย่างนั้นอย่าไม่ปล่อยสิยอมให้เธอทำอย่างนั้นไม่ได้อย่างเด็ดขาดไม่นะอย่าอย่าทำอย่างนั้นไม่ได้อย่านี่โมดิเธอจะบ้าหรือยังไงฮะ
เธอเป็นใครมาขัดขวางฉันทำไม
ฉันก็มีสภาพไม่ผิดอะไรกับเธอในขณะนี้ ฉันเคยผิดหวังมามาก กำพร้าพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กๆต้องต่อสู้อยู่คนเดียวในโลกกว้าง โตเป็นสาวขึ้นก็ถูกผู้ชายหลอกลวงจนฉันเหลวแหลกไม่มีชิ้นดีฉันชอกช้ำซะจนชาชิน จนเกือบจะฆ่าตัวตายวันละร้อยครั้งพันครั้ง แต่มาคิดได้ว่าคนที่ฆ่าตัวตายน่ะเป็นคนโง่โง่ที่สุดไม่มีความคิดขี้ขลาดตาขาวไม่สมกับเกิดมาเป็นคนเลยสักนิด เกิดมาแล้วสู้สิ สู้กับชีวิตให้มันสนุก ชีวิตมันถึงจะมีรสชาติ จะได้ไม่เสียชาติเกิดแล้วทำไม ทำไมเธอถึงต้องมาทำโง่ๆอย่างนี้ด้วยล่ะ
ฉันมาตามหาคนรักของฉัน แต่ไม่พบกัน
เธอคงมาจากต่างจังหวัดสินะ จังหวัดไหนล่ะ คงจะทางเหนือละสิ ใช่ไหม
ค่ะ
นั่นปะไร ดูผิวพรรณเธอแล้วต้องเป็นคนทางเหนือแน่ แต่งเนื้อแต่งตัวก็บอกลักษณะว่าเป็นผู้ดี ชื่อคงจะเพราะมาก ขอโทษเธอชื่ออะไรจ๊ะ
เอ่อ อารยาค่ะ
นั่นเป็นไรชื่อเพราะจริงๆ คล้ายนางเอกภาพยนตร์ไทย เออเธอคงไม่มีญาติพี่น้องในนครหลวงนี่เลยใช่ไหม
อืมค่ะ
ไม่ต้องค่าแค่หรอกเราหัวอกลูกผู้หญิงด้วยกันฉันเห็นใจเธอ ขอให้เธอถือเสมือนว่าเราเป็นเพื่อนกัน ฉันอยากจะชวนเธอไปอยู่บ้านของฉันก่อน
เออไม่ค่ะไม่
ฉันอยู่คนเดียวฉันรับรองความปลอดภัยให้เธอทุกอย่าง ว่าไงตกลงไหมจ๊ะอารยา
ตกลงค่ะคุณเอ่อ
เรียกฉันว่าจีรพรก็พอ
จิรพร
ใช่จีรพร ตอนแรกๆผู้ชายเจ้าชู้เขาเรียกฉันว่าคุณพร พอมันผ่านฉันไปมันก็เรียกว่าอีพร อย่าไปสนใจอะไรกับมันเลย เย้ยเข้าไปสิชีวิต ยันเข้าไปสิชีวิต สังคมเจริญขึ้นแต่ใจคนมันเลวลง <laughs>